นอนอย่างเดียวเลยเนาะลุกขึ้นมาเร็ว วาย <laughs> วาย <laughs> อืม <laughs> ท่านอนนางนี่มีความสุขมากเลยนั่นน่ะ กระดิกหางกระดิกหู เนาะ มีความสุขมากเลยท่านอน คุณแม่ก็ไม่ไปไหนไกลเลย คุณแม่ ลุกเร็วลุกเร็ว เอาลุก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  เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ดูคุณพ่อ ดูคุณพ่อกับคุณพี่อยู่ไกลๆนู่น เนาะ เฮ้ย คุณแม่กับน้องเล็ก ฮะ <laughs> จะขี้หรือจะเยี่ยวเนาะฮะ ฮะ ฮะ เออ ขี้หรือเยี่ยวเนาะนี่เนาะฮะ